สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็ Shiba Inu นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปดู time frame ของ Bitcoin ก่อนนะครับก็ time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ Bitcoin ก็น่าจะไม่ลงนะครับน่าจะขึ้นต่อได้นะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับเพราะว่าเส้นเส้น stochastic ที่ผมใช้ดูนะครับเพื่อนๆที่ผมใช้ดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับจะมีโบรกของ Exness นะครับที่ฝากถอนไว้นะครับที่ผมเคยเทรดอยู่นะครับผมโอเคนะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปนะครับ ขอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า Bitcoin สามารถที่จะ ยืนขึ้นเหนือ หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่แต่ตอนนี้ตามเฟรมสามสิบนาทีน่าจะทะลุผ่านตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าจนถึงบ่ายโมงนะครับน่าจะต้องบินพ้นผ่านห้า หมื่นแปดพัน เก้าร้อยแปดสิบสี่นะครับก็น่าจะไปที่ หกหมื่น ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดผมดูโซนนี้นะครับอ่าโซน area ตรงนี้เส้นนี้นะครับความยาวเท่าไหร่นะครับเรามาวัดตั้งฉากขึ้นไปก็น่าจะบรรจบอยู่แบบนี้ได้นะครับนะครับต้านอยู่ประมาณ หกหมื่นหกพัน นะครับรับอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย ในกรอบแคบๆตรงนี้มัน double ได้นะเพื่อนๆนะครับ double ขึ้นกลับได้นะครับ โอเคนี่คือกราฟของตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์นะครับผมต่อหนึ่ง บี ที ซี อ่าเดี๋ยวมาดูตามเฟรม เอส หนึ่ง นะครับตามเฟรม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ขึ้นต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ดูแนวโน้มแล้วนะครับพยายามมาไต่อยู่เส้นระดับตรงนี้นะครับเส้นสีแดงตรงนี้เส้นสีแดง นะครับนี่คือเส้นสีแดงดังนั้นแล้วแท่งเทียนเมื่ออยู่บนเส้นสีแดงเขาก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นเทรนขึ้นไปนะครับก็น่าจะไปที่ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ได้นะครับผมโอเคส่วน time frame ของ Day นะครับก็เอาเอาเถอะนะครับว่าเอาสุดๆแล้วกันนะครับว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับถ้ามันลงไปไปก็ไม่รู้ลงไปหาสวรรค์อะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับ ดูกันต่อไปครับผมนะครับตอนนี้เป็นจุดที่น่าจะเข้า จุดเข้ามันผ่านไปแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็คิดว่าแนวต้านอยู่ตรงนี้หกหมื่นสองพันข้อยาวๆครับผมวันนี้ทั้งวันนะครับขึ้นต่อนะครับวันนี้ทั้งวันขึ้นต่อแต่ต้องดูสี่ชั่วโมงด้วยว่าอาจจะย่อลงมาก่อนก็ได้เพราะว่าเส้น stochastic มันลงมามันอยู่ที่ overbought นะครับเพื่อนๆแต่ก็มันอาจจะมาเลื้อยตรงนี้ก็ได้และขึ้นต่อก็ได้เป็นแบบนี้หรือขึ้นต่อก็ได้หรือจะลงมา test ที่ตรงนี้ก่อน ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพัน ห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็ได้นะครับโอเคนี่คือเป็นการคาดเดาของผมนะครับ ส่วน time frame day ก็มั่นใจนะครับว่าสามารถขึ้นกลับไป test ได้นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับทุกๆวันอาทิตย์เขาจะชอบลงนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้อาจจะขึ้นสัปดาห์นี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือเราต้องหาความรู้นะครับสะสมประสบการณ์นะครับผมโอเค โซนนี้โซนนี้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ตรงที่แบบว่ามันขึ้นมาสูงแล้วนะครับ เนี่ย overbought ใช่ไหมขึ้นมาสูงแล้วถูกต้องไหมครับเนี่ยสูงแล้วสูงอีกสูงแล้วสูงอีกนั่นหมายความว่าที่จริงตรงนี้ถ้าเกิดมันขึ้นมาเป็นลักษณะนี้มีการ short sell ทันที จะต้องลงมาดับ ยี่สิบ แสดงว่า short sell ตรงนี้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน จะต้องลงมาที่ สี่หมื่นสองพัน แต่ไม่ใช่ครับลงตรงนี้เลื้อยเลื้อยลงก็จริงเส้นเลื้อยลงแต่กราฟแท่งเทียนยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ตรงนี้นะครับมันอยู่ล่างแล้วเราจะกลัวอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยอยู่แบบนี้เราจะกลัวอะไรนะครับ เราจะกลัวอะไรเนี่ยเราจะกลัวอะไรนะครับผมโอเค เป็นการคาดเดาของผมนะครับ ก็ศึกษาต่อนะครับโอเคผมจะไปดูกราฟของอาชิบะนุก็ได้ที่พูดไว้ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย ก็จะเป็นแนวรับที่ต้องวนเวียนอยู่สักพักหนึ่งที่แข็งแรงนะครับ ผมได้ตีเส้น trend line ไว้นะครับ นี่คือเดี๋ยวดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ก็อยู่ในกรอบนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับโอเค มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับนะครับ อยู่อยู่โซนนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอยู่โซนนี้นะครับ อยู่โซนนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแท่งเทียนอาจจะอยู่เหนือตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นต่อไปก็เป็นแบบนี้ หรือไม่ก็จะเบรกตรงๆแบบนี้ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับผมนะครับ ไม่มีใครว่า สี่แปดสองหก นะครับ ผมมาดู time frame เอช หนึ่ง นะครับ time frame เอช หนึ่ง ที่ตอนนี้ที่เห็นราคาอยู่ สี่แปดสองเจ็ด นะครับ ก็ volume แห้งๆนะครับเอื่อยๆมีตั้งขายบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ ลากขึ้นมาแทบขาดใจนะครับ เป็น step ที่มันรุนแรงมากนะครับ ลาก double เลยนะครับ ผมกี่ชั่วโมงนะครับขึ้นมานะครับ นับก่อนนะครับแท่งนี้คุณคุณคุณเห็นนะครับตัวนี้นะครับหนึ่ง เอช หนึ่ง ก็คือประกอบด้วยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเนี่ยลากขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ จุดต่ำสุดอยู่ที่อ่า สี่พัน นะครับผมตรงนี้ที่ผมดูกราฟหนึ่งชั่วโมงมองเห็นแค่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ก็สันนิษฐานไว้ว่าจะอยู่ในกรอบนี้ครับ หรือไม่ก็เล่นกรอบบนนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องมาดูก่อนว่า time frame สิบห้า นาทีกลับตัวหรือยังโอเคนะครับ time frame สิบห้า นาทีตามจุดกลับตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ อยู่ในกรอบนี้นะครับ กรอบที่ผมตีเส้นไว้ตรงนี้อ่า สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มาที่เส้นแนวนี้นะครับ ถ้าไม่หลุด low นี้ก็น่าจะขึ้นยาวแล้วครับผม สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็ดูต่อไปนะครับว่าน่าจะขึ้น ถ้าเกิด time frame ของ เอ็ม สิบห้า ขึ้นมา test ที่ห้าพันได้นะครับ แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่า time frame time frame เอช หนึ่ง เอช สี่ Day หนึ่ง จะชัด แล้วก็จะเป็นสีเขียวของ time frame ของ Week นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ เส้นนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ เพื่อนๆฟังผมดีๆนะ ตัดแล้วนะครับ เมื่อตัดขึ้นแสดงว่าเดี๋ยวจะมีแท่งเทียนยกตัวสูงขึ้น จะมีแท่งเทียนเกิดเกิดเกิดเป็นแบบนี้ เกิดเป็นแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ อ่า แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็จะไปสี่หมื่นสี่พันเก้า ตอนนี้สี่ สี่แปดสามสองนะครับ โอเค เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อนๆลุ้นกันต่อไปนะครับผม ส่วน time frame M สามสิบ อ่า เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ เอ็ม ห้า อ่า เอ็ม ห้า ก็อยู่ในกรอบแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ sideway อ่านะครับลงมาตั้งแต่ตอนนี้นะครับเทรนเป็นสิ่งที่สำคัญที่เพื่อนๆต้องดูนะ trend trend line นะครับ trend line ขาขึ้น trend line ขาลง trend line อ่า trend line ออกข้างนะครับแบบนี้อ่าในออกข้างแล้วเพื่อนๆสันนิษฐานว่าต่อจากนี้ไปจะลงมาแบบนี้เหรอครับ อ่าหรือว่าต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่ามันเบรกตรงนี้ แล้วมันจะลงมาแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบนี้อ่าเพื่อนๆดูเอาเองครับ หรือว่าเป็นแบบนี้ อืมนะครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งอ่าโซนนี้ก็อาจจะ sideway ออกข้าง แล้วก็ไปต่อก็ได้หมดนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมได้หมดถ้าสดพอ ส่วน time frame ของ เอ็ม สาม เอ็ม สาม เราไม่ดูนะครับ ก็กรอบอยู่แคบๆนะครับ อยู่โซนนี้ ต้าน เอ็ม สาม อยู่แถวๆสี่แปดสี่ศูนย์นะครับ รับลึกของ เอ็ม สาม ก็อยู่ที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็พยายามวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ พยายามวนเวียนอยู่แถวนี้ แต่สิ่งที่จะชัดเจนที่สุดคือเรามอง time frame ใหญ่วันนี้ทั้งวัน นะครับ เส้นนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เส้นนี้เริ่มขึ้นมาแล้ว นั่นหมายความว่าเส้นนี้ตัดข้อเหมือนกับที่ตรงนี้ คนที่ก็ได้ราคาตรงนี้ แท่งเดียวยาวเลยนะครับเพื่อนๆนะทรมานเก็บสะสมของแล้วก็ลากขึ้นแท่งเดียวมากลบตรงนี้ นั่นหมายความว่าอะไรที่คุณทรมานอยู่กี่วันนะครับ ลากขึ้นมาแท่งเดียว แล้วก็ทุบลงมา อาจจะไม่ลงถึงนี้แล้วนะครับ ทุบลงมาแค่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับ ผมไปเจอกันที่ ห้าพันหกร้อย นะครับผม โอเคนะครับ ส่วน time frame ของ เอส หนึ่ง Day อันนี้คือเป็นการคาดเดาของผมล้วนๆเลยนะครับผมนะครับ จากประสบการณ์นะ เพราะว่าผมไม่ได้เรียนในห้องเรียนมานะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเขามองกันยังไงนะครับ แต่โอเคนะครับเนี่ยเราเราหวังว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับ อ่า เรามาหาดูอดีตนะ เราย้อนดูนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ บางๆเบาๆ จะขายดีไม่ขายดี อ่ากำไรขาดทุนกำไรขาดทุน อ่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเมื่อเส้นสีเหลืองตัดขึ้น แท่งเทียนก็จะพุ่งขึ้นแบบนี้ ดังนั้นแล้วเราต้องไปหาสิ่งที่จะเจอต่อไปนี้ขวามือสุดแล้วเราก็สไลด์ไปนะครับว่า แล้วจะเป็นยังไงบ้าง อ่าโอเค มันเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ไม่ตอบ ไม่ตอบไม่เป็นไรครับผม โอเคปั๊บปั๊บ เป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ชัดเจนสองแปด ตรงนี้เอาอีกไหมครับ แท่งนี้เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นแสดงว่าเส้นนี้ถ้าเกิดสีเหลืองตวัดขึ้น แท่งเดียวยาวเหนือตรงนี้นะครับ เหนือแท่งนี้ได้ก็จะขึ้นต่อนะครับและเส้นนี้ตัดและทุกอย่างก็จะตัดเดตัดก็อีก เจ็ดแปด วันก็ขึ้นไปเลยนะครับผมนะครับ ขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับผม ประมาณนี้ ส่วน time frame ของ day หนึ่ง week นะครับ week ก็ยังเหมือนเดิมยังยังคาดการเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ผมก็ยังคาดคาดการเหมือนเดิมว่า week นี้จะต้องปิดสีเขียวไว้ได้นะครับ อ่า จะเป็นลักษณะของ ห้าพันหกร้อย นะครับ ต้องขึ้นไปแตะที่แถวแนวนี้ได้ ห้าพันหกร้อย ยอดไส้ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย ที่ว่า หกพัน นะครับ เพื่อนๆถ้ายืน หกพัน ได้ก็แท่งสีแดงตรงนี้นะครับ จะเป็นสีแดง แบบนี้แล้วก็จะเป็นแท่งสีเขียวแบบนี้ อ่าแล้วก็ไส้ยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะบินขึ้นไปที่ตรงนี้กราฟแปดพันแปดมันจิบจิบนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมตอนนั้นที่มันขึ้นมาที่ สี่พันสี่ร้อย ลงไปเหลือ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับแล้วเราภาวนาให้ขึ้นมา สี่พันสี่ร้อย สักครั้งสุดท้ายขึ้นมา สี่พันสี่ร้อย ลากไป ห้าพัน แล้ว ห้าพัน คนคิดว่ามันลงคนคน short sell สุดท้ายมันลากไปที่ แปดพันแปดร้อย เมื่อคนไปไล่ซื้อที่ แปดพันแปดร้อย เจ็ดพัน หกพัน สุดท้ายก็ทุบลงมาณเวลาปัจจุบันนี้นะครับแต่เราซื้อเราไม่เก่งเราซื้อแบบโง่ๆซื้อแล้วถือยาวอย่างเดียวซื้อแล้วลืมนะครับลืมในที่นี้หมายความว่าคือไม่ต้องไปอะไรมันมากไม่ใช่ว่าผมทำตัวนู้นตัวนี้แล้วสุดท้ายวอกแวกเข้าไปเข้ามาสุดท้ายแล้วก็ขาดทุนนะครับที่ผมทำคลิปผมไม่อยากเอาตัวอื่นมาเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะทำให้คุณไปซื้อถ้าคุณได้กำไรจริงโอเคไม่เป็นไรวันหน้าคุณเอาติดนิสัยแบบนี้อีกคุณก็เอาเอาอีกนะครับดังนั้นแล้วถ้าพยายามได้ก็จะทำแต่เฉพาะชิบะอย่างเดียวนะครับผมนะครับก็ส่วนที่ผมจะซื้อจะถือหรือจะขายตรงไหนมันเป็นปัญหาของผมนะครับอ้ามมายึดติดกับผมว่าเออขนาดโค้ดยังไม่ขายเลยเราจะไม่ไม่ไม่ขายดีกว่าแล้ววันหนึ่งถ้าขาดทุนเนี่ยมันก็ขาดทุนดังนั้นแล้วจะปากันล่มจมหมดนะครับไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับก็โอเคนะครับกรอบบางๆแบบนี้นะครับเบรกขึ้น นะครับก็ดูกันทางเอสหนึ่งนะครับ อ่าแนวนี้เราก็คาดการไว้แบบนี้ก็ได้สะสมวอลลุ่มแห้งๆแล้วก็ขึ้นก็ได้นะครับ เส้นนี้ก็เลื้อยลงนะครับตัดลงเยื้องลงนะครับแต่เดี๋ยวเส้นนี้ตวัดขึ้นเส้นนี้ตัดขึ้นก็ยาวต่อนะครับเอาเป็นว่า ห้าพันสองร้อย วันนี้ผมคิดว่าน่าจะไปได้นะครับตอนนี้มันกลับเทรนแล้วนะครับน่าจะลากขึ้นต่อมากกว่านะครับ อาจจะมีผิดพลาดก็ เป็นธรรมดานะครับผมนี่คือเป็นเป็นการคาดเดาของผมเพราะว่าผม ไม่ได้ขายนะครับผมก็เน้นซื้ออย่างเดียวนะครับลอยค่อยไปขายตอนไหนมันก็ราคาสิ่งที่เราต้องการนะครับ ถ้าดู เอ็ม สิบห้า มีอะไรน่าเกลียดนะเพื่อนๆนะ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง มาดูนิดนึงขัดแย้งนะครับ เอส สี่ สี่พันแปด สี่พันเจ็ด สี่พันแปด นะครับ อยู่โซนนี้ เอ็ม สิบห้า ทุบหลุด เอาเป็นว่า ด่านแรกถ้าเกิดหลุดลงมา ขออนุญาตบีบกราฟหน่อยนะครับ สี่เจ็ด เท่าไหร่ สี่เจ็ดเท่าไหร่ รับลึกสุดนะครับ แนวนี้เลยนะครับเพื่อนอย่าพรวดหลุดลงมานะตอนนี้เขาพยายามรับอยู่ที่สี่เจ็ดเจ็ดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่เดี๋ยวเขาก็วนเวียนอยู่แบบนี้ครับ วนเวียนก็ขึ้นกลับไปนะครับผม เอ็ม สิบห้า ก็อยู่ตรงนี้ นะครับถ้าหลุดหลุดลงมาถามว่าหลุดลงมาถ้าหลุดนะครับกรณีหลุดลงมาตรงไหนตลาดพยายามประคองให้รักษาฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับถ้าหลุดลงมา โอเคหลุดลงมา step ล่างต่อไปนะครับเมื่อถ้าเกิดหลุดหลุด สี่พันแปดร้อย นะครับก็อยู่ประมาณสัก สี่พันหกร้อย นะครับ สี่พันหกร้อย เลขกลมๆกับฐานก่อนหน้านั้นนะครับที่เขาเคยลงมานะครับก็ หวังว่าอย่าให้ลงมานะครับให้รักษาฐาน สี่พันแปดร้อย แล้วก็ไป ห้าพัน ถ้ารักษาฐานรอบนี้ได้เกิน ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย ก็ลากยาวครับบินแล้วนะครับผมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสั้นๆยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับไม่ว่าจะในเพจใน YouTube ใน TikTok นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ จ่ายรายเดือนเป็น YouTube แบบพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ไม่มีโฆษณาเข้าในระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่ก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะซื้อเป็นรายเดือนหรือดูปั่นตาหรือกดค่ามาในไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมนะครับอาจจะไม่เป็นช่องที่ดีที่สุดในประเทศแต่ก็ความจริงใจที่ผมมีให้ทุกคนก็เต็มเปี่ยมนะครับผมนะครับเราจะ ไปด้วยกันนะครับหลายหลายครั้งที่ผมทายว่ามันถูกหลายหลายครั้งที่ผมทายว่ามันผิดผมก็อายนะครับเพราะว่าบางครั้งอ่ะมันเหมือนกับตัวผมที่เทรดตลอดเวลาอยู่อยู่หน้าจออยู่แล้วแต่ผมเอามาพูดแล้วทำให้คนอื่นขาดทุนเนี่ยผมรู้สึกค่อนข้างซีเรียสมากแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นแค่แนวทางก็พอว่าผมคิดอะไรอยู่ นะครับผมก็สู้ๆการเทรดแต่ละวันนะครับ เราต้องเอาไว้ได้ภาพรวมว่าปีหนึ่งเดือนหนึ่งเรากำไรเท่าไหร่นะครับผมรู้ว่าขาดทุนนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกแล้วมันขาดทุนล่มจมนะครับก็จงเลิกหลายคนเทรดฟิวเจอร์รวมทั้งผมผมก็เสียนะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดบอกน้องๆได้ถ้าเกิดบางบางครั้งตอนที่เขาประเมินความเสี่ยงว่าเงินของคุณถ้าเกิดลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณนอนหลับไหมบางคนลงทุนไปร้อยนึงหายไปห้าบาทสิบบาทเนี่ยเครียดนอนไม่หลับภาวนาบ่นว่าติดดอย โอเคนั่นคือเงินหนึ่งร้อยบาทที่มีเยอะที่สุดในชีวิตแล้วก็ไม่ว่ากันก็ต้องบ่นธรรมดาก็เหมือนกับคนที่มีเงินหนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านก็เหมือนกันแต่บางคนเนี่ยลงทุนไปอ่าต่อให้มี หนึ่งพัน บาทสุดชีวิตถ้าเขาลงเหลือห้าร้อยเขาก็รับได้เพราะเขาคิดว่าความเสี่ยงคือเอามาลงทุนดีกว่าเอาไปทำอย่างอื่นเพราะสุดท้ายแล้วทำอย่างอื่นมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดเราใช้หลักการในลงทุนเหรียญที่มันเสี่ยงมากถ้าเกิดใช้หลักการที่ว่าเอาอย่างอื่นมาทำมากกว่านี้ นะครับเราก็จะมีความสบายใจมากขึ้นแต่ปัญหาของคุณคือตอนสี่โมงเย็นคุณซื้อหวยรัฐบาลลอตเตอรี่ปิดแล้วปิดเลยคุณตอบสนองความต้องการของตัวเองก็คือปิดแล้วปิดเลยงวดหน้าต้องฝันใหม่ต้องขี่รถกับรถมองท้ายคนอื่นว่าเลขนี้ออกคุณถูกไหมประมาณนี้แล้วก็ไปขูดต้นมะพร้าวนะครับผมหรือว่าต้นอะไรก็แล้วแต่คางคกจับมาตาแป้งนะครับเพื่อรู้ว่าเลขอะไรเนี่ยก็คือเทคนิคก็คือการหานะครับตาแป้งชัดไม่ชัดจะเห็นตัวเลขแล้วก็ยังถามอีกว่าเพื่อนๆเห็นเลขอะไรไหมเห็นเลขอะไรไหมก็เหมือนกับถามที่ว่าเออซื้อได้ไหมโค้ดราคานี้ตัวนี้ซื้อได้ไหมผมทำคลิปมากี่คลิปแล้ว โค้ดมีตัวไหนน่าสนใจไหม แล้วมีตัวไหนน่าสนใจไหมจะถามผมทำไมผมทำคลิปอยู่ สองสาม ตัวแล้วจะไปถามหาตัวอื่นทำไมอะครับ ถ้าตัวอื่นที่ผมสนใจผมก็เอามาทำให้คุณดูครับถูกต้องไหมครับแล้วคุณยังไปถามหาตัวที่สิ่งที่ผมไม่ถนัดแล้วผมจะเอามาพูดได้ไงครับผม นะครับก็โอเคเราลงเดือนลำเดือนแล้วก็คือ Shiba Inu นะครับก็ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาก็บอกว่าทุกครั้ง ไม่ได้ห้ามลงทุนตามผมนะครับผมจะไม่รับผิดชอบตัวคุณทั้งนั้นนะครับผมต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผม ขอลุ้นกันต่อไปครับสำหรับกราฟของ Shiba Inu นะครับวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับเที่ยงนี้แล้ว อยากจะบอกว่าขอให้ทุกท่านโชคดี ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ